สวัสดีครับชาวโลก วันนี้เราจะพามาดูวิธีการซ่อมประตูมุ้งลวดบานสไลด์ ซึ่งเนื้อหาโดยรวมของคลิปนี้จะเป็นการถอดและติดตั้งใหม่ทั้งตัวมุ้งลวดและตัวล้อสไลด์เลยนะครับ โอเค เราก็มาดูกันก่อน เวลาเราจะถอดเนี่ยเราต้องถอดมือจับสีดำๆเมื่อกี้ก่อนนะ จากนั้นเราจะดึงมุ้งลวดออกมาทันทีอ่ะมันจะดึงไม่ออกนะครับ เราต้องงัดตั้งแต่มุมของมัน ซึ่งมันจะมีเส้นยางตัวนี้อยู่นะค่อยๆใช้ไขควงหรือใช้ของแหลมเนี่ยเขี่ยมันออกมาจากกรอบนะอย่าเขี่ยแรงนะครับ เดี๋ยวกรอบมันจะพัง แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาแบบนี้ เส้นยางที่เห็นเนี่ยก็จะอยู่รอบกรอบทั้ง4ด้านเลยนะครับ เราก็ดึงจนมาถึงด้านสุดท้ายแล้ว เราดึงออกมาเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามุ้งลวดเนี่ยไปกรองหรือเอาไปทำอะไรอย่างอื่นก็แล้วกันนะครับ โอเค เราก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งมุ้งลวดอันใหม่ เราก็เอามุ้งลวดที่เป็นม้วนเนี่ยมาวัดให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็จะเป็นการติดตั้งเข้าไปใหม่แล้ว วิธีการติดตั้งเนี่ยมันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะเป็นลูกกลิ้ง ลูกกลิ้งตัวนี้เนี่ยก็คือช่างเขาก็จะใช้วิธีการกลิ้งไปตรงรางของกรอบตัวนี้เพื่อให้มันเป็นร่องก่อน และเดี๋ยวเราก็จะเอายางเนี่ยยัดเข้าไปในร่องที่เรากรีดเข้าไว้นะฮะก็จะเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะฮะจะเห็นว่าเมื่อกี้เขาดึงออกมาได้ ก็เพราะว่าเขาอัดเข้าไปแบบนี้นะฮะก็คือเอาลูกกลิ้งกลิ้งเข้าไปก่อน แล้วก็เอาเจ้าไม้เหล็กเนี่ยนะครับทำการยัดเข้าไปในรู มันก็จะดูเหมือนกับยางมันเข้าไปในร่องอะนะโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนในการติดตั้งเนี่ยจะทำแบบนี้ทั้ง4ด้านเลย ให้เต็มกรอบเลยนะฮะค่อยๆยัดไปเรื่อยๆ ต้องใช้เรียกว่าสมาธินะครับ แล้วก็ความใจเย็นในการทำในกรณีที่เรากดผิดจังหวะเนี่ยบางทีอาจจะทำให้มุ้งลวดขาดเลยนะ ถ้าขาดก็คือต้องตัดแล้วก็ทำการใส่ใหม่เลยนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องระวังมากๆถ้าเกิดใครไม่เคยทำนะครับ อาจพลาดได้แล้วทำให้มุ้งลวดเนี่ยเสียไปเรียกว่าเป็นแนวทั้งแนวเลยนะ โอเค ก็อย่างที่เห็นนะครับ หลักการก็คือการเอาลูกกลิ้งกลิ้งเข้าไปให้เกิดร่องก่อน แล้วก็เอายางเนี่ยรัดเพื่อไม่ให้ตัวมุ้งลวดมันกระเด้งออกมา เมื่อเราทำครบ4ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มเอากรรไกรเนี่ยตัดมุ้งลวดส่วนที่เกินออกตอนนี้ก็ดูในจังหวะเข้าโค้งนะครับ เข้าโค้งนี้ก็ต้องค่อยๆยัดให้ดี เพราะว่าจุดเข้าโค้งเนี่ยก็ค่อนข้างเข้ายากเนาะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มันครบรอบแล้ว อันนี้ก็ตัดส่วนที่เกินออกมา แล้วก็ยางที่มันยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดทิ้ง โอเคนี่ก็ยัดให้มันเสมอกัน ให้มันชนกันนะครับระหว่าง เส้นยางที่มัน ครบรอบครบทั้ง4ด้านเลยนะฮะก็คือจะเป็นเส้นเดียวยาวไปเลย อันนี้ก็ยัดให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็วิธีการยัดไม่มีอะไรมากนะครับ ใช้ล้อกรีดร่องก่อนแล้วก็เอาเหล็กเนี่ยยัดยางเข้าไปจนมันบรรจบ กับเส้นตอนแรกของเราเลยนะฮะแล้วเราก็ทำการตัด เพื่อให้เกิดความสวยงาม อย่าให้มันเป็นเดือยออกมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆยัดให้มันเรียบร้อย แบบนี้ ต่อมาเราก็ใช้วิธีการตัดเจ้าขอบมุ้งลวดที่มันเกินเลยออกมาจากเฟรมนะฮะจากกรอบตัวนี้ มันก็จะทำให้เกิดความเรียบร้อยสวยงามสุดท้ายก็เอามือจับล็อกเจ้าเฟรมเอาไว้ เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนล้อ การเปลี่ยนล้อเนี่ยจะต้องทำการคลายน็อตที่ล็อกล้อเอาไว้ก่อน โอเคหลังจากเราคลายน็อตเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการถอดล้อออก ซึ่งเวลาถอดเนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะมันจะมีเดือยตัว T อยู่นะแล้วตัวล้อเนี่ยมันก็คือจะมีคล้ายๆกับตัว U หนีบเอาไว้ หนีบเจ้าตัว T นี้เอาไว้นะฮะตรงล้อเนี่ยมันจะมีรูอยู่2รูนะฮะเวลาเราถอดออกมาต้องระวังตัว T นี้หักด้วยนะ เพราะว่าถ้าหักเนี่ยเราต้องถอดรีเวทนี้ออกมาทั้งหมดแล้วก็เรียกว่าทำกรอบตรงนี้ใหม่เลย ต้องระวังมากๆโอเคเห็นไหมฮะในล้อเนี่ยจะมีตัวรู2รูนะฮะซึ่ง เราต้องพยายามค่อยๆเอาคีมปากเป็ดเนี่ยดันเข้าไปนะฮะแล้วก็เอาไขควงเนี่ยงัดเข้าใส่ทีละรูนะฮะ ทำให้เข้ารูฝั่งซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ งัดให้มันเข้า รูฝั่งขวาของตัวทีนะฮะ โอเค เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ นี่ก็พยายามถ่ายให้ได้มากที่สุดนะฮะมันถ่ายค่อนข้างยากเพราะมันเล็กนะเนี่ยจะเห็นแล้วนะครับว่ามันเข้าไป2ฝั่งแล้ว นะครับก็คือตัวล้อเนี่ยจะเป็นตัว U หนีบตัว T เอาไว้นะฮะจะมีรูอยู่2รูเนาะนี่ก็เข้าไปแล้ว ก็ล้อตัวนี้เป็นล้อใหม่นะครับก็ต้องทำทั้ง4ด้านเลยทั้งข้างบน2ข้างล่าง2นี่เราก็เปลี่ยนล้อเสร็จเรียบร้อยโอเคเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปติดตั้งประตูบานสไลด์กันนะครับวิธีการติดตั้งก็เสียบไปด้านบนก่อนแล้วก็เอาเท้าค่อยๆดันจากด้านล่างนะค่อยๆดันเล็กๆน้อยๆจนมันลงล็อกนะ ก็ต้องค่อยๆทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทำแรงมันจะหักได้ โอเคหลังจากเราใส่ให้มันลงล็อกแล้วเนี่ย เราก็จะต้องใช้ไขควงนะครับ ปรับความแน่นของล้อให้มัน มีการคลายตัวนิดนึงนะฮะอย่าให้มันสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปเนาะเพราะตอนนี้มันยังฝืดๆอยู่เนี่ยฮะ โอเคเราก็จะทำการปรับนิดนึงนะอย่าให้มันแน่นเกินไปก็คือปรับ น็อตที่มัน ดันลูกล้ออยู่ ก็ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะว่าอย่าให้มันแน่นจนเกินไปแล้วก็อย่าให้มันหลวมจนเกินไปนะแล้วเราก็ลองสไลด์ดูว่ามันลื่นหรือยัง ก็เหมาะกับการใช้ล้อพลาสติกนะครับสำหรับบานมุ้งลวดพวกเนี้ย มันจะลื่นกว่าเยอะใช้ล้อเหล็กมันเกิดสนิมแล้วก็เสียง่ายกว่า โอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดของการดูแลรักษาเจ้าประตูมุ้งลวดบานสไลด์นะครับถ้าเกิดใครสงสัยตรงไหนอยากสอบถามก็สอบถามเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบายชาวโลก